และสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนิสิตทุกท่าน กระผม นายนฤบาลสุรกุลนิสิตจากคณะรัฐศาสตร์ชั้นปีที่1
เด็กคนนี้ยังไม่โดนฉันคอมเมนต์
และดิฉัน นางสาวชนิสราบุตรรักนิสิตจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีชั้นปีที่
เป็นคนพูดที่ ไม่มองคนดู
1 เราทั้งสองเป็นตัวแทนจากชมรมวาทศิลป์และมนุษยสัมพันธ์ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน โต้วาที ประเพณีน้องใหม่ ประจำปีการศึกษา 2553 ค่ะ
ครับ ครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้นะครับเป็นการแข่งขันรอบคัดเลือกซึ่งมีญัตติในการแข่งขันคือ พอเพียงอย่างผู้ที่มาชี้ขาดการแข่งขันในวันนี้ครับ
ค่ะ และท่านคณะกรรมการในวันนี้นะคะ ประกอบไปด้วยท่านผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง 3 ท่าน ซึ่งไม่ได้มีส่วนกับคณะที่ทำการแข่งขัน ท่านแรก อดีตนะคะ เป็นผู้อัญเชิญพระเกี้ยว งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ 56 เป็นประธานฝ่ายศิลปวัฒนธรรม เป็นประธานชมรมวาทศิลป์และศิลปะบันเทิง และปัจจุบันนะคะดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการโครงการ MBA มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ได้แก่พี่กิตนะคะ ปัทมโรจน์ค่ะ หรือพี่บอยค่ะ
ท่านที่สองนะครับ ท่านเคยเป็นประธานชมรมวาทศิลป์และมนุษยสัมพันธ์ปีการศึกษา 2548 เป็นกลุ่มตัวแทนนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย งานฟุตกีฬาฟุตบอลประเพณี จุฬาธรรมศาสตร์ สำเร็จการศึกษาจากคณะเภสัชศาสตร์ และปัจจุบันเป็นเภสัชกรอิสระ ท่านนั้นคือพี่สุรัตน์โชติอำไพพันธ์ โชติอำไพกร หรือว่าพี่ตั้มครับ
ค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ ผลงานนะคะ เคยได้รับรางวัลชนะเลิศโต้วาทีประเพณีน้องใหม่ ประจำปีการศึกษา 2549 เป็นรองชนะเลิศอันดับ 3 การโต้วาทีเพื่อสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากร และเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ 66 นะคะ ได้แก่พี่จุฑามาศ และพนานัทกุลนะคะ หรือพี่เอค่ะ
หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับท่านคณะกรรมการทั้ง3ท่านแล้วนะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการแนะนำตัวของนักโต้วาทีของทั้งสองฝ่าย โดยจะเริ่มจากฝ่ายเสนอก่อน ขอเชิญฝ่ายเสนอออกมาแนะนำตัวครับ
บูมวิทยาพร้อม 3 4 สีเหลืองพร้อม 3 4 สีเหลืองเรื่องนามนั่นคือนามวิทยาเรื่องชื่อลือชาทางกายาน้ำใจรักเกียรติศักดิ์ศรีสามัคคีเทิดไว้เราเกรียงไกรทั่วในจุฬา เราพร้อมใจมันไม่เคยหวั่นริปูทั่วโลการุเราสู้เพื่อวิทยาเลือดเลืองในกายเรามีให้วิทยา เพื่อรักษา เกียรติกอง ข้าจร สีเหลืองเลืองนามนั่นคือนามวิทยาเรื่องชื่อลือชาทั้งกายาน้ำใจรักเกียรติศักดิ์ศรีสามัคคีเทิดไว้เราเก่งไกลทั่วในจุฬา เราพร้อมใจมันไม่เคยหวั่นริปูทั่วโลการุเราสู้เพื่อวิทยาเลือดเลืองในกายเรามีให้วิทยา เพื่อรักษา เกียรติกอง ข้าจร ผมนายธีรยุทธบุญมาหัวหน้าฝ่ายเสนอ
ผมนายณัฐกันต์ คุ้มเนียดผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่ง
ดิฉันนางสาววรินทร์ผาสุพรรณผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สอง
ดิฉันนางสาวอมัญญาเชี่ยวชาญ ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่ 3 ค่ะ
วันนี้พวกเรามีเสือเหลืองเป็นผู้เบิกทาง และมีอะตอมล้อมพระเกี้ยวเป็นผู้นำทาง เราหวังจะทำให้เต็มที่และดีที่สุดให้ทุกท่านประทับใจ สวัสดีครับ
ตัวค่ะ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ น้าไม่ดีไม่มี หนทาง อุปสรรคความงามมากมายเหลือเกินโว้ อย่างจุดหมายปลายทางของใจ ที่เคยฝัน
จะเป็นแอร์การบินไทย
ดังของฉันหักไปไม่อาจคว้า จึงเดินทางไปที่ยันฮี เพื่อให้มีดังที่งดงาม แม้จะเกิน13,000ก็ไม่หันหลังกลับ โว้ อาจจะเจ็บจะมีน้ำตาก็ไม่แค่เพราะว่าฉันสวยแล้วไง ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
ไปศัลยกรรมค่ะ ดิฉัน นางสาววิชยามณีศรีหัวหน้าฝ่ายค้านค่ะ
ดิฉัน นางสาวชยานิต พานิชวิทิตกุล นิสิตอักษรศาสตร์ชั้นปีที่ 1 ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่ 1 ค่ะ
ดิฉัน วรัญญาธิราชเนนชัย คณะอักษรศาสตร์ชั้นปีที่ 1 ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่ 2 ค่ะ
กระผม นายพีรพัฒน์อวยสุข คณะอักษรศาสตร์ ชั้นปีที่ 1 ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่ 3 ครับ
ทางฝ่ายเรานะคะ มีความเห็นว่าผุดผาดด้วยศัลยกรรมเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เพราะว่าไม่สวย ไม่เลิศทำไม่ได้หรอกค่ะ เคอร์ซี่ค่ะ
ในเรื่องของอะไรนะคะ
ในเรื่องของพอเพียงอย่างธรรมชาติดีกว่าผุดผาดด้วยศัลยกรรมนะครับ แล้วคุณมิเชลเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ
ค่ะสำหรับมิเชลนะคะมิเชลก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ แน่นอนเลยว่าผู้หญิงทุกคนนะคะจะต้องเกิดมาคู่กับเรื่องของความสวยความงามใช่ไหมคะงั้นมิเชลขอพูดในเรื่องของศัลยกรรมนะคะมิเชลคิดว่าการทำศัลยกรรมในปัจจุบันนะคะ เป็นที่ยอมรับกันอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ดูได้จากดารานักแสดงนักร้องนะคะเขาก็ทำกันตั้งมากมายนะคะ และในบางประเทศนะคะมีข่าวมาว่าเขาทำกันเกือบครึ่งค่อนประเทศเลยทีเดียวค่ะ มิเชลเลยคิดว่าการทำศัลยกรรมนะคะ ในปัจจุบันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดามากเลยค่ะ แล้วเบสนะคะมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ค่ะ
ก็สำหรับผมนะครับในฐานะที่ว่าผมเป็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยการที่ผมจะมองคนสักคนเนี่ยความเป็นธรรมชาติเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด และนอกจากนี้เนี่ยคนสมัยนี้จิตใจข้างในเนี่ยไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ ถึงแม้ว่าภายนอกรูปกายภายนอกเนี่ยจะดูสวยงามก็จริง แต่ข้างในเนี่ยอาจจะคิดร้ายกับเราก็ได้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการทำศัลยกรรมเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเอาเงินเอาทองที่มีค่าของที่เราอุตส่าห์หาด้วยความยากลำบากเนี่ยออกไปใช้ประโยชน์ในทางที่ไม่สมควรเท่านั้น
ค่ะแต่สำหรับมิเชลนะคะคิดว่าการทำศัลยกรรมนะคะก็ถือว่าเป็นการเพิ่มความมั่นใจนะคะให้กับผู้หญิงอย่างเรานะคะอาจจะรู้สึกมีความโดดเด่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบส
เราสองคนคุยกันไปคงจะไม่ได้ข้อสรุปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปฟังความคิดเห็นของนักโต้วาทีทั้งสองฝ่ายกันดีกว่า ขอเข้าสู่การแข่งขันโต้วาทีในญัตติที่ว่าพอเพียงอย่างธรรมชาติ ดีกว่าผุดผาดด้วยศัลยกรรม ขอเชิญหัวหน้าฝ่ายเสนอครับ